ดังนั้นเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ จำไว้เลย เรามีทางเลือกไม่เกินสี่ทางที่ผู้สร้างเราให้เรามา ทางแรกก็คือเกิดมาทุกข์มากกว่าสุขแล้วตาย ไม่เชื่อถามคนเฮติดูสิ รอดจากแผ่นดินไหวแล้วถูกฆ่าแย่งอาหารอีก เห็นไหมสองเกิดมาสุขกับทุกข์พอๆกันแล้วตายไม่มีใครอยากเกิดเป็นเจ้ากันหรอก ทุกคนอยากเกิดมาพบสุขมากกว่าทุกข์แล้วตายแล้วยิวคริสต์และมุสลิมมีทางเลือกแค่3ทาง เพราะอะไร เพราะ ยิวคริสต์อิสลามเชื่อว่าความสุขที่ปราศจากความทุกข์โดยสิ้นเชิงนั้นคือความสุขแน่นอนจะเกิดขึ้นได้หลังวันสิ้นโลกเท่านั้น นั้นเราจึงฝังไว้รอวันนั้นเข้าใจไหม แต่ศาสนาพุทธสังเกตเห็นไหมพุทธเกิดมาในถิ่นของฮินดู และฮินดูเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดสมัยก่อนไม่เรียกฮินดูนะสมัยพุทธเรียกว่าศาสนาพราหมณ์ ปรากฏว่า ในชมพูทวีปสมัยพุทธกาลเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดจะมีฤาษีมีดาบสมีนักพรตที่เป็นพราหมณ์เนี่ยพยายามบำเพ็ญทุกขกิริยาบำเพ็ญตบะเพื่อหลุดพ้นเพราะมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ที่คิดเป็นมองออกว่าโลกนี้มีทุกข์ ใช่ไหมมองคนละจุดเท่านั้นเอง เขาพยายามหาทางหลุดพ้นจนในที่สุด 2,000 กว่าปีที่แล้วมหาบุรุษพระองค์หนึ่งประสูติมาในโลกนี้และประกาศอิสรภาพให้มวลมนุษย์รู้ว่า เราสามารถจะ หมดพันธนาการจากความทุกข์ได้อย่างหมดจดสิ้นเชิง ในขณะที่เรา มีชีวิตอยู่ได้นั้น ถ้าเราสามารถเข้าถึงพระนิพพานได้ ซึ่งพระองค์ได้ประกาศได้แจ่มชัดว่า องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นคือผู้ที่ตื่นรู้เบิกบานและได้พบหนทางนี้แล้ว ทางพุทธจึงมีทางเลือก หนทางที่สี่ก็คือ เกิดมาพบพระนิพพาน ซึ่งหลังจากลุงบวกลบคูณหารตัวเอง ด้วยความถ้วนถี่รอบคอบแล้ว จึงพบว่าไอ้น้ำหน้ากระจอกอย่างลุงนั้น คงถึงยากมากนิพพาน เพราะลุงยังชอบกินไอติมชอบคาราโอเกะและชอบนวดอยู่ โอเคไหม ลุงยังห่างไกลเยอะเลย คนพุทธแท้ๆมาฟังลุงจะด่าลุงในใจบอกว่าแล้วมึงมาสอนกูทำไมลุงไม่ได้สอนให้เข้าพระนิพพานนี่หว่าโอเคไหม บังเอิญ อย่าเข้าใจลุงผิดลุงไม่ใช่ผู้ปฏิบัติและบรรยายธรรมนะลุงเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เกิดมาโชคดีได้คำตอบสำหรับมนุษย์ทั้งโลก พุทธคริสต์อิสลามฟังได้หมดเพราะไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลาม ลุงได้พบแล้วว่าเราสามารถเกิดมาพบสุขมากกว่าทุกข์ก่อนตายได้ด้วยสติปัญญาศรัทธากุศลกรรมและสายกลาง โอเคไหม ตกลง วันนี้ลุงจึงพูดระดับปุถุชนเท่านั้นเองแต่เป็นปุถุชนที่เป็นสากลสำหรับทุกศาสนาซึ่งยังไม่เคยมีวิทยากรคนใดในโลก ทำจุดนี้มาก่อนที่ลุงได้พบจุดนี้เพราะลุงได้พบวิทยาศาสตร์แพทยศาสตร์และศาสนศาสตร์แล้วมาผนวกกันลงตัว โอเคนะ ตกลงเราต้องการความสุขใช่ไหม เพียงเรารู้ว่าเราคือใครไปจากไหนแล้วเกิดมาทำไมซึ่งลุงได้คำตอบแล้ว ถ้าตั้งใจฟังถึง 4:30 นจะได้คำตอบพร้อมกัน มีใครจะกลับก่อน แล้วแต่นะเว้ย โอกาสมาถึงแล้วยังไม่รู้จัก จัดเวลาให้ตัวเองแล้วจะกลับก่อน 4:30 นน่าเสียดายมากบอกให้ลูกรอก็ได้นะวันนี้รอหน่อยเดี๋ยวแม่จะไปรับสายหน่อยเอาจริงๆนะเว้ย เพราะฉะนั้นเอาละ ถ้าเรารู้ว่าคือใครเป็นไหนเกิดมาทำไมแล้ว ลุงรับประกันได้เลยว่าเราจะเลิกเสียใจในอดีตที่ผ่านมาทุกคนในห้องนี้มีอดีตที่งดงามผิดหวังขมขื่นผิดพลาดมีไหม ลุงก็มีแต่ไม่เคยทำให้ทุกข์เพราะ มันแก้ไขไม่ได้ แล้วถ้าตั้งใจฟังลุงจะเกิดความมุ่งมั่นและความอิ่มเอมที่จะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วรับรองถ้าใช้สติปัญญาศรัทธากุศลกรรมและสายกลางลงตัวแล้วจะพบสุขมากกว่าทุกข์แน่นอนครับอันนี้รับประกันเอาละ